ปลาช่อนใส่ผักติ้วค่ะ อันดับแรกเราก็จะต้องนำมาทำเครื่องแกงก่อนนะคะ วันนี้ไม่โขลกแล้วก็ปั่นเอานะคะ ก็มีข่าค่ะ เอาข่าแล้วก็ตะไคร้ นะคะ หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกแห้งค่ะ จากนั้นเราก็เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ ปั่น ใส่น้ำนิดนึง น้ำให้เดือดก่อนนะคะ เราปั่นแล้วนะคะ เราต้องต้มเครื่องแกงก่อนค่ะ พอเราต้มเครื่องแกงสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงค่ะ อันดับแรกก็คือใส่ น้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาเล็กน้อยก่อนนะคะ ถ้าเค็มไปแล้วก็จะแก้ยาก ผงชูรสใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็จะปรุง น้ำแกงเราก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาชิม น้ำแกงนะคะ มาชิมน้ำแกงดูค่ะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เกือบได้ที่ค่ะ จากนั้นเราก็จะ ใส่ปลาช่อน นะคะ ที่เรา ทำความสะอาดแล้วก็หั่นเอาไว้พร้อมที่จะปรุงเป็นอาหารได้ค่ะ ก็จะเอาปลาลงใส่ ปิดฝาต้มต่อค่ะ ต้มต่อค่ะ เราต้มไปได้สักพักหนึ่งนะคะ จะเห็นว่า ตอนที่เอาปลาลงเรายังไม่ได้คนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ ตอนที่เรานำปลาลงเราอย่าไม่ต้องไปคนไปทำอะไรนะคะ ตอนนี้ปลาก็สุกได้ที่น้ำปรุงรสของเราก็โอเคแล้วนะคะ ก็จะใส่ผักติ้วลงไปค่ะ ใส่ดอกผักติ้ว จากนั้นก็จะรอชิมนะคะ อร่อยพอดีเลยค่ะ นึกว่าจะเปรี้ยวจัดพอดีนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงปลาช่อนใส่ผักติ้วนะคะ